มีประชาชนคนไทยหลายท่านนะคะตอนนี้เนี่ยก็มีของสะสมนะเป็นที่ระลึกมากมายนะคะรวมทั้งนายตำรวจคนนี้ด้วยนะคะเขาสะสมเหรียญค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9นะคะ ที่มีมากถึง400 เหรียญด้วยกันค่ะ นะคะอยู่ที่จังหวัดสตูลนะคะ ก็ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนะคะ ก็เป็นเหรียญที่ชนิดต่างๆเลยนะคะที่เก็บมาตั้งแต่เรียนประถม7ค่ะอายุประมาณ 12-13 นะคะตอนนั้นเทิดทูนพระองค์มากนะคะตอนมารับราชการตำรวจเนี่ยปี 2521 ก็รับราชการในช่วงที่มีผู้ก่อความไม่สงบจำนวนมากก็เลยเอาเหรียญร.9 รุ่นปี 2493 ห้อยติดตัวมาตลอดนะคะปัจจุบันนี้เป็นร้อยตำรวจตรีสมมาตรสมานพิกุลวงศ์แล้วนะคะเป็นตำรวจชุดเฉพาะกิจตำรวจภูธรจังหวัดสตูลค่ะ นี่นะคะปี 2493 ห้อยติดตัวไว้ตลอดเวลา เมื่อออกปฏิบัติหน้าที่ก็จะได้เป็นขวัญกำลังใจ แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะในปี 2522 ประมาณเดือนเมษายน ตอนนั้นเนี่ยติดตาม พันตำรวจเอกสุขุมเอี่ยมเจริญค่ะซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูลสมัยนั้นนะคะลงไปพื้นที่ตำบลเขาขาวอำเภอละงูจังหวัดสตูลแล้วก็ตัวเองก็นั่งรถคันเดียวกันกับพันตำรวจเอกสุขุม กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบซุ่มโจมตีค่ะตอนนั้นพันตำรวจเอกสุขุมเสียชีวิตแต่ตนไม่ได้รับอันตราย และต่อมาคนร้ายซึ่งเป็นโจรเรียกค่าไถ่เรียกค่าคุ้มครองเนี่ยนะคะก็เคยขว้างระเบิดสังหารมาที่ตนอีกเมื่อประมาณปี 2526 ในเขตอำเภอเมืองสตูลแต่ว่าระเบิดที่ขว้างมาเนี่ยมาโดนที่หัวเข่า ระเบิดไม่ทำงานนะคะซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากคาดว่าด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านคุ้มครองไว้ค่ะ นี่นะคะร้อยตำรวจตรีสมมาตรบอกว่าตนสะสมเอาไว้นะคะเดิมทีก่อนหน้านั้นยอมรับว่าสะสมไว้ขายแต่ว่าหลังจากนี้ติดป้ายแล้วค่ะไม่ขายนะคะ เพราะว่ากำลังโศกเศร้าแล้วก็ใครที่จะเสนอราคาเท่าไหร่ก็ไม่ขายค่ะ
อืม